ปัจจัยต่อความลดหลั่นของความเป็นอริยบุคคลในยะที่หนึ่งพิขุทั้งหลายอินรีห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือสัตทินรีวิริยินรีสตินรีสมาธินรีปัญญิน,น,น 4, ร,รีพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินรีห้าประการพิขุทั้งหลายบุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีห้าเต็มบริบูรณ์ เป็นอนาคามีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอรหันต์เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอนาคามีเป็นโสดาบันเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของสกทาคามีเป็นธรรมานุสารีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของโสดาบันเป็นสัทธานสุสารีเพราะอินทรีห้า ยังอ่อนกว่าอินทรีย์ของธรรมานุสารีพิขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้ความต่างแห่งผลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งอินทรีย์ความต่างแห่งบุคคลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งผลพิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาทรีย์ปัญญทรีย์ ภิขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินรี์ห้าประการภิขุทั้งหลายบุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรี์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์เป็นอันตราปรินิพพายีเพราะอินทรียห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์เป็นอุปหัจจะปรินิพพายีเพราะอินทรี์ห้ายังอ่อนกว่า, 5, า 5, อิอนทรีย์ของอันตราปรินิพพายีเป็นอสังขาระปรินิพพายี เพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอุปหัจจะปรินิพายีเป็นสัสังขาระ lord, ปรินิพายีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอสังขาระปรินิพายีเป็นอุดทางโสโตอกนิทคามีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของสัสังขาระปรินิพายีเป็นสกทาคามีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรี ของอุททางโสโตโอากนิธคามีเป็นโสดาบันเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของสกะตาคามีเป็นธรรม,มานุสารีเพราะอินทรีห่ายังอ่อนกว่าอินทรีของโสดาบันเป็นสัทธานุสารีเพราะอินทรีห์ายังอ่อนกว่าอินทรีของธรรม,มานุสารียิที่ขูทั้งหลายอินทรีห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือสัตทินทรี วิริยินทรีสตินรีสมาทินรีปัญญนรีพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินทรีห้าประการพิขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นอรหันต์เพราะอินทรีห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทําอรหัตผลให้แจ้งเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอรหันต์เป็นอนาคามีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของผู้ปฏิบัติ เพื่อทำอรหัตผลให้แจ้งเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งเพราะอินทรี่ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอนาคามีเป็นสกะทาคามีเพราะอินทรี่ห่ายังอ่อนกว่าอินทรีของผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งเพราะอินทรี่ห่ายังอ่อนกว่าอินทรีของสกะทาคามี เป็นโสดาบันเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งเพราะอินทรีห์ายังอ่อนกว่าอินทรีของโสดาบันที่ขุทั้งหลายอินทรีห้าประการนี้ไม่มีแก่ผู้ใดเสียเลยโดยประการทั้งปวงเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นคนภายนอกตั้งอยู่ในฝ่ายปุตุชน ทิขุทั้งหลายอินทรีห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือสัตทินทรีวิริยินทรีสตินทรีสมาถินทรีปัญญทรีภิขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินทรีห้าประการภิขุทั้งหลายบุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์เป็นอันตราปรินิพพายีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอรหันต์ เป็นอุ Ugh. ปหัจจะปรินิพายีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอันตราปรินิพายีเป็นสัสังขาระปรินิพายีเพราะอินทรีห่ายังอ่อนกว่าอินทรีของอุปหัจจะปรินิพายีเป็นสัสังขาระปรินิพายีเพราะอินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของอสังขาระปรินิพายีเป็นอุดทางโสโตอกนิทคามีเพราะอินทรีห้า ยังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอสังขาระปรินิพพายีเป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอุตทางโสโตอกนิธคามีเป็นเอกพีชีเพราะอินทรีย์หายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามีเป็นโกลังโกละเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของเอกพีชีเป็นสัตตัคขตุปรมะ เพราะอ,อินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของโกรังโกละเป็นธรรมานุสารีเพราะอ,อินทรีห้ายังอ่อนกว่าสัตตักขัตตุประมะเป็นสัทธานุสารีเพราะอ,อินทรีห้ายังอ่อนกว่าอินทรีของธรรมานุสารี